สวัสดีครับ ผมผู้กองก้อง และนี่คือรายการไขคดีดัง ฆาตกรที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนที่มาพร้อมกับมีดหรือปืน แต่คือคนที่มาในคราบของมิตรสหาย และอาวุธที่อันตรายที่สุด คืออาวุธที่มองไม่เห็น ตรวจไม่พบ และไม่ทิ้งร่องรอย ในตอนนี้เราจะย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของคดีนี้ การเสียชีวิตปริศนาหลายรายที่เกิดขึ้น ต่างกรรม ต่างวาระ ซึ่งในเวลานั้นไม่มีใครคาดคิดเลยว่า มันคือฝีมือของฆาตกรคนเดียวกัน กรณีที่หนึ่ง จังหวัดอุดรธานี คุณหนึ่ง เขามีร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว วันหนึ่ง หลังจากที่คุณหนึ่งไปทานอาหารและทำธุรกรรมทางการเงินกับเพื่อนสนิทที่ไว้ใจ เขาก็เกิดอาการแน่นอก วูบหมดสติ และเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน แพทย์ลงความเห็นว่าสาเหตุการตายคือภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ครอบครัวแม้จะโศกเศร้า แต่ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยในสาเหตุการตาย และเพื่อนสนิทที่อยู่กับคุณหนึ่งเป็นคนสุดท้าย คือหญิงสาวผู้มีเสน่ห์ที่ชื่อแอม กรณีที่สอง จังหวัดกาญจนบุรี พี่ติ๋ม นามสมมุติ สมาชิกวงแชร์ที่กำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่ เธอมีอาการป่วยเล็กน้อย และเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นเท้าแชร์ ได้นำยาสมุนไพรมาให้ทานเพื่อบำรุงร่างกาย ไม่นานหลังจากทานยาเข้าไป เธอก็เกิดอาการชักเกร็ง หายใจไม่ออก และเสียชีวิตลงที่บ้าน การเสียชีวิตถูกระบุว่าอาจเกิดจากเส้นเลือดในสมองแตก ไม่มีใครคิดว่ามันเป็นการฆาตกรรม และเพื่อนสนิทคนนั้น ผู้ที่นำยาสมุนไพรมาให้ก็คือแอมคนเดิม การเสียชีวิตที่ดูเหมือนโชคร้ายเหล่านี้ เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแวดวงคนรู้จักของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่เนื่องจากเกิดขึ้นต่างที่ต่างเวลา และถูกวินิจฉัยว่าเป็นการเจ็บป่วยตามธรรมชาติ จึงไม่มีใครเคยตั้งข้อสงสัย แผนการฆาตกรรมเกือบจะสมบูรณ์แบบ แต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อเหยื่อรายต่อไปกำลังจะปรากฏตัวที่จังหวัดราชบุรี
คุณศิริพรขันทองหรือคุณก้อย เธอเป็นทั้งเพื่อนสนิทและเป็นลูกแชร์ในวงเดียวกับแอม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูแนบแน่น และไม่มีร่องรอยของความขัดแย้งใดๆ ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ซึ่งเป็นวันครอบครัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แอมได้ชวนคุณก้อยให้เดินทางไปทำบุญปล่อยปลาด้วยกัน ที่ท่าน้ำริมแม่น้ำแม่กลอง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้น บันทึกภาพสุดท้ายของพวกเธอไว้ได้ ทั้งคู่ดูสนิทสนมกัน เหมือนเพื่อนที่มาทำบุญด้วยกันตามปกติ
แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หลังจากทำบุญเสร็จ คุณก้อยก็มีอาการหน้ามืด วิงเวียน อาเจียน และล้มฟุบลงไปกองกับพื้นอย่างกระทันหัน ท่ามกลางความตื่นตกใจของผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้น พยานที่เห็นเหตุการณ์และภาพจากกล้องวงจรปิดในภายหลัง ได้แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่น่าสงสัยอย่างยิ่งของแอม แทนที่จะรีบเข้าไปปฐมพยาบาลหรือร้องขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง เธอกลับมีท่าทีที่ค่อนข้างนิ่ง และเดินไปเก็บรวบรวมทรัพย์สินของคุณก้อย ทั้งกระเป๋าถือ โทรศัพท์มือถือ และเงินสด ก่อนที่หน่วยกู้ภัยจะมาถึง ในที่สุด คุณก้อยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป แพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว ดูเผินๆแล้ว นี่อาจเป็นเพียงโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้า การเสียชีวิตกระทันหันที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน และคดีนี้ก็เกือบจะถูกปิดลง เช่นเดียวกับเหยื่อรายอื่นๆ
แม้เบื้องต้น แพทย์จะลงความเห็นว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว แต่พฤติกรรมที่น่าสงสัยของแอม ได้จุดประกายคำถามขึ้นในใจของครอบครัวผู้เสียชีวิต ในตอนนี้เราจะติดตามการต่อสู้ของครอบครัว การต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะเปิดโปงโฉมหน้าของฆาตกรต่อเนื่อง ในขณะที่ครอบครัวของคุณก้อยกำลังจัดงานศพ ความโศกเศร้าก็ถูกผสมปนเปไปกับความสงสัยที่เพิ่มมากขึ้นทุกขณะ พวกเขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว ทั้งเรื่องที่ทรัพย์สินของคุณก้อยทั้งหมดไปอยู่ในความครอบครองของแอม และท่าทีของแอมที่ดูไม่ทุกข์ร้อนเท่าที่ควร การจะเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายกระทันหัน จึงเป็นเรื่องที่น่าผิดสังเกตอย่างยิ่ง ครอบครัวของคุณก้อยได้ทำการตัดสินใจที่สำคัญที่สุด การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนทิศทางของคดีนี้ไปตลอดกาล พวกเขายื่นเรื่องต่อพนักงานสอบสวนอย่างเป็นทางการ ขอให้มีการส่งชิ้นส่วนอวัยวะของลูกสาว ไปตรวจพิสูจน์หาสารพิษอย่างละเอียด ที่สถาบันนิติเวชวิทยา เพราะพวกเขาเชื่อว่านี่ไม่ใช่การตายโดยธรรมชาติ การรอคอยผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการคือช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุด ทุกวันผ่านไปอย่างเชื่องช้า ครอบครัวเฝ้ารอคำตอบที่จะมายืนยันข้อสงสัย หรืออาจจะลบล้างมันไป และแล้ว วันที่ผลการตรวจที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง มันไม่ใช่แค่ยืนยันข้อสงสัย แต่มันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ ผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการ ยืนยัน ในเลือดและอวัยวะภายในของคุณก้อย ตรวจพบสารพิษไซยาไนด์ในปริมาณที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ วินาทีนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่การตายโดยธรรมชาติ แต่มันคือฆาตกรรมที่มีการวางแผนมาอย่างดี และผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งก็คือคนที่อยู่กับเธอคนสุดท้าย นั่นคือแอม ในตอนนี้ปฏิบัติการของตำรวจกองปราบได้เริ่มต้นขึ้น แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้น มันใหญ่กว่า และน่ากลัวกว่าที่ใครจะคาดคิด มันคือการเปิดกล่องเพนโดราแห่งความตาย งานแรกของทีมสืบสวน คือการสร้างโปรไฟล์ของผู้ต้องสงสัย แอม สรารัตน์เธอคือใคร จากข้อมูลเบื้องต้น เธอคือหญิงสาวหน้าตาดี มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ และมีแวดวงเพื่อนฝูงคนรู้จักกว้างขวาง โดยเฉพาะในกลุ่มวงแชร์ และกลุ่มนักธุรกิจรายย่อย ดูเผินๆ เธอคือผู้หญิงปกติคนหนึ่ง แต่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการกางแผนผังความสัมพันธ์ ตำรวจเริ่มไล่ตรวจสอบรายชื่อบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับแอม ทั้งในฐานะเพื่อน เจ้าหนี้ ลูกหนี้ และสมาชิกวงแชร์ รายชื่อเหล่านั้นมีจำนวนมากและกระจายตัวอยู่หลายจังหวัด เมื่อตำรวจนำรายชื่อบุคคลเหล่านั้น ไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลมรณบัตรย้อนหลัง พวกเขาก็ได้พบกับรูปแบบที่น่าขนลุก มีบุคคลในแวดวงของแอมจำนวนมาก เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยสาเหตุ คล้ายๆกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รายแรก รายที่สอง รายที่สาม รายชื่อผู้เสียชีวิตที่เคยถูกระบุว่าหัวใจล้มเหลว หรือเส้นเลือดในสมองแตก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากหนึ่งคดีฆาตกรรม มันกำลังจะกลายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ห้า ราย สิบ ราย และอาจจะมากกว่า สิบสี่ ราย ทุกคดีมีจุดร่วมที่เหมือนกันจนน่ากลัว หนึ่ง เหยื่อทุกคนรู้จักและมีความสัมพันธ์ทางการเงินกับแอม สอง เหยื่อส่วนใหญ่เสียชีวิตด้วยอาการที่คล้ายคลึงกัน และ สาม ในหลายกรณี แอม คือหนึ่งในบุคคลสุดท้ายที่อยู่กับเหยื่อก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิต ทีมสืบสวนตระหนักได้ในทันที พวกเขาไม่ได้กำลังไล่ล่าฆาตกรในคดีเดียว แต่กำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรต่อเนื่อง ที่อาจจะเป็นหนึ่งในฆาตกรที่ก่อเหตุมากที่สุด ในประวัติศาสตร์อาชญากรรมไทย
กองปราบปรามได้จัดตั้งทีมสืบสวนชุดใหญ่ แฟ้มคดีการเสียชีวิตปริศนาของผู้ที่เกี่ยวข้องกับแอมทั้งหมด ถูกกางออกบนโต๊ะประชุม ภารกิจของตำรวจคือการพิสูจน์รูปแบบหรือ pattern ที่ชัดเจน แม้จะไม่มีศพให้ชันสูตร แต่ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเหยื่อทุกรายมีจุดร่วมเดียวกัน นั่นคือหลักฐานแวดล้อมที่หนักแน่นพอสำหรับชั้นศาล ทีมสืบสวนหลายชุดถูกส่งลงพื้นที่พร้อมกันในหลายจังหวัด งานของพวกเขาคือการกลับไปเริ่มต้นใหม่ในทุกคดี หนึ่ง. สอบปากคำครอบครัวผู้เสียชีวิต ตำรวจต้องกลับไปสอบถามถึงรายละเอียดในวันสุดท้ายของเหยื่อ ความสัมพันธ์กับแอม และที่สำคัญที่สุดคือ สถานะทางการเงินระหว่างเหยื่อและแอม และเมื่อนำข้อมูลจากทุกคดีมาเรียงต่อกัน ภาพที่น่ากลัวก็ปรากฏขึ้น ในคดีหนึ่ง เหยื่อเพิ่งให้แอมยืมเงินไปหลายแสนบาท และกำลังจะทวงคืน แต่ก็มาเสียชีวิตกระทันหันเสียก่อน ในอีกคดีหนึ่ง เหยื่อกำลังจะเปียร์แชร์ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ก็มาเสียชีวิตลงก่อนวันเปียร์แชร์เพียงไม่กี่วัน ทำให้เงินก้อนนั้นตกอยู่กับแอม หรือในอีกคดี เหยื่อเพิ่งทำกรมธรรม์ประกันชีวิต โดยมีแอมเป็นหนึ่งในผู้รับผลประโยชน์ แล้วก็เสียชีวิตลงอย่างเป็นปริศนา รูปแบบมันชัดเจนจนน่าขนลุก เหยื่อแทบทุกรายมีความสัมพันธ์ทางการเงินกับแอม และการตายของพวกเขาก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แอมกำลังจะเสียประโยชน์ หรือกำลังจะได้ประโยชน์ทางการเงิน
ทีมสืบสวนได้ปะติดปะต่อจิ๊กซอว์มรณะ สร้างเป็นภาพของรูปแบบการก่อเหตุที่ชัดเจน โดยมีมูลเหตุจูงใจทางการเงินอยู่เบื้องหลังการตายปริศนาทุกราย แต่คดีทั้งหมดนี้ยังขาดหลักฐานที่สำคัญที่สุด นั่นคือพยานที่ชี้ชัดถึงการลงมือวางยาพิษ ในตอนนี้ จิ๊กซอว์ชิ้นที่หายไปกำลังจะปรากฏตัวขึ้น เธอคือพยานที่มีชีวิต ผู้ที่รอดจากเงื้อมือของฆาตกร เธอคือคุณปลา นามสมมุติ จากจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งในเพื่อนสนิทและเจ้าหนี้รายใหญ่ของแอม ย้อนกลับไปในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอมได้เดินทางมาพบคุณปลาที่บ้าน และได้มอบยาสมุนไพรในรูปแบบแคปซูลให้ โดยอ้างว่าเป็นยาบำรุงที่หามาให้เป็นพิเศษ ด้วยความไว้ใจในฐานะเพื่อนสนิท คุณปลาจึงทานยาแคปซูลนั้นเข้าไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เริ่มมีอาการผิดปกติอย่างรุนแรง อาการเริ่มต้นจากปลายนิ้วที่ชา ก่อนจะลามไปทั่วทั้งมือ จากนั้นเธอเริ่มแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก และอาเจียนอย่างหนักจนหมดสติไป แต่โชคยังเข้าข้างเธอ อาจเป็นเพราะปริมาณยาพิษที่ได้รับไม่มากพอ หรือการที่เธออาเจียนออกมาอย่างรุนแรงทำให้ยาพิษส่วนใหญ่ถูกขับออกจากร่างกาย คุณปลาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา และรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด
ในเวลานั้น แพทย์วินิจฉัยว่าอาจเกิดจากภาวะหัวใจขาดเลือด หรืออาการแพ้อย่างรุนแรง ไม่มีใครคาดคิดว่ามันคือการพยายามฆ่า เวลาผ่านไป ข่าวการเสียชีวิตของคุณก้อยที่ราชบุรีด้วยไซยาไนด์กลายเป็นข่าวดัง เมื่อคุณปลาได้อ่านรายละเอียดของข่าว เธอก็แทบจะล้มทั้งยืน อาการของคุณก้อยก่อนเสียชีวิต เหมือนกับอาการของเธอในวันนั้นทุกประการ และคนที่อยู่กับคุณก้อยเป็นคนสุดท้าย ก็คือแอม จิ๊กซอว์ทุกชิ้นในหัวของคุณปลาถูกต่อเข้าด้วยกันในทันที เธอตัดสินใจเข้าให้การกับตำรวจกองปราบปราม คำให้การของเธอคือหลักฐานที่มีชีวิตชิ้นแรกและชิ้นเดียว ที่ยืนยันแผนประทุษร้ายของคนร้ายได้อย่างชัดเจน มันคือการมอบยาพิษในคราบของความหวังดี ตอนนี้ตำรวจมีทั้งมูลเหตุจูงใจจากเหยื่อรายอื่นๆ และวิธีการลงมือที่มาจากปากของผู้รอดชีวิต
การสืบสวนได้เดินทางมาถึงคำถามสุดท้ายก่อนการเข้าจับกลุ่ม อาวุธสังหารมาจากไหน ภารกิจแกะรอยเส้นทางของไซยาไนด์ได้เริ่มต้นขึ้น โพแทสเซียมไซยาไนด์เป็นวัตถุอันตรายประเภทที่ สาม ตามกฎหมาย ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป การครอบครองโดยไม่มีใบอนุญาต ถือว่าผิดกฎหมาย การที่ผู้หญิงคนหนึ่งอย่างแอมมีมันไว้ในครอบครองได้นั้น เป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างยิ่ง และเป็นกุญแจสำคัญที่ต้องไขให้ได้ ทีมสืบสวนได้ขออนุมัติหมายศาลเพื่อเข้าตรวจสอบข้อมูลดิจิตอลทั้งหมดของแอม ทั้งประวัติการใช้คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และที่สำคัญที่สุดคือ ประวัติการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ย้อนหลัง และในที่สุด ท่ามกลางข้อมูลมหาศาล ตำรวจก็พบกับสิ่งที่พวกเขากำลังตามหา หลักฐานการสั่งซื้อโพแทสเซียมไซยาไนด์จากโรงงานเคมีภัณฑ์แห่งหนึ่ง ผ่านช่องทางออนไลน์ มันคือหลักฐานที่ชี้ชัดว่า แอม ได้จัดหาอาวุธสังหารมาไว้กับตัวจริง ทันทีที่ได้ข้อมูลนี้ ทีมสืบสวนของกองปราบปราม ได้บุกเข้าตรวจสอบโรงงานเคมีภัณฑ์ดังกล่าว และได้หลักฐานการจัดส่งพัสดุที่มีไซยาไนด์เป็นส่วนประกอบ ไปยังที่อยู่ของแอม เส้นทางของยาพิษถูกเปิดโปงอย่างสมบูรณ์ ประกอบกับการเข้าตรวจค้นบ้านพัก และรถยนต์ของผู้ต้องหา แม้แอมจะพยายามทำลายหลักฐานไปมากแล้ว แต่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ยังคงทำงานอย่างหนัก จนสามารถตรวจพบร่องรอยของสารไซยาไนด์ปนเปื้อนอยู่ในรถยนต์ และบริเวณบ้านของเธอได้สำเร็จ ตอนนี้หลักฐานทุกชิ้นได้ชี้มาที่คนคนเดียว แอม สรารัตน์ ตำรวจมีทั้งมูลเหตุจูงใจจากเหยื่อทุกราย รูปแบบการก่อเหตุที่ชัดเจน พยานผู้รอดชีวิตที่ยืนยันวิธีการลงมือ และหลักฐานการครอบครองอาวุธสังหาร จิ๊กซอว์มรณะได้ถูกต่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ด้วยพยานหลักฐานที่มัดตัวแน่นหนา ทั้งมูลเหตุจูงใจ รูปแบบการก่อเหตุ พยานผู้รอดชีวิต และหลักฐานการครอบครองยาพิษ ในที่สุดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลก็ได้อนุมัติหมายจับ ทีมคอมมานโดจากกองปราบปรามได้เข้าควบคุมตัวแอม สรารัตน์ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร วินาทีที่ถูกจับกุม เธอมีสีหน้านิ่งเฉย และให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา จากการสืบสวนทั้งหมดของตำรวจได้นำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น โดยไตร่ตรองไว้ก่อนรวม สิบสี่ คดี นับเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องครั้งประวัติศาสตร์ของไทย การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมจึงถูกย้ายเข้าสู่ชั้นศาล เวลาผ่านไปปีกว่า การพิจารณาคดีแรกซึ่งเป็นคดีหลักของการเสียชีวิตของคุณก้อยที่จังหวัดราชบุรี ก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุป และในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลอาญาหรือศาลชั้นต้นก็ได้มีคำพิพากษาที่ทุกคนรอคอย ศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดจริง ให้ลงโทษประหารชีวิตนางสรารัตน์ รังสิวุฒาภรณ์หรือแอม ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นอกจากนี้ศาลยังได้พิพากษาผู้ให้ความช่วยเหลือในการทำลายหลักฐาน โดยอดีตสามีของเธอถูกตัดสินจำคุก หนึ่ง ปี สี่ เดือน และทนายความคนสนิทถูกตัดสินจำคุก สอง ปี โดยไม่รอลงอาญา แม้คำพิพากษาประหารชีวิตจะเป็นบทลงโทษสูงสุด แต่นี่เป็นเพียงคำตัดสินของศาลชั้นต้นในคดีแรกเท่านั้น การต่อสู้ในคดีของเหยื่อรายอื่นๆอีก สิบสี่ คดี และการยื่นอุทธรณ์ในคดีนี้ยังคงดำเนินต่อไป คดีได้ปิดฉากลงในชั้นสืบสวน และทิ้งไว้ซึ่งบทเรียนที่น่ากลัว มันแสดงให้เห็นว่าฆาตกรที่อันตรายที่สุด อาจเป็นคนที่ยื่นแก้วน้ำให้เราด้วยรอยยิ้ม คนที่เราเรียกว่าเพื่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ